สำหรับเคสนี้จริงๆ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องซ่อมกล้องวงจรปิดนะครับ แต่เผอิญว่า ลูกค้าส่งเฉพาะตัวกล้องมานะครับ ไม่ได้ให้ adapter มานะครับแล้วก็เป็นบางรุ่นมันใช้ผ่าน adapter ครับ แล้วก็เป็น adapter 5 โวลต์หัวเล็กด้วยนะครับ ทีนี้ช่างเอกก็ ไม่มีนะครับ <coughs> ก็เลยทำคลิปขึ้นมานะเป็นอีกเคสหนึ่งนะ ก็จะแปลงไฟนะเพื่อนครับ ก็หาอุปกรณ์ที่มันพอมีเดี๋ยวเอากล้องออกไปก่อนนะครับ เพื่อไม่สับสนนะครับ ตรงนี้ช่างเอกก็เพิ่งจะ แพ็คแบตเสร็จไปนะครับนี่ครับเป็นแบต ของเครื่องตัดหญ้าสว่านไร้สายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มี adapter มานะครับ เป็น adapter 21 โวลต์นะเพื่อนครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ 21 โวลต์นะครับ แต่ กล้องต้องการใช้แค่ 5 โวลต์นะครับ ฉะนั้นเคสนี้นะครับ เราจะมาทำ เปลี่ยนจาก 21 โวลต์ให้เหลือแค่ 5 โวลต์นะครับ drop ลงมาเลยนะครับ ให้เหลือแค่ 5 โวลต์นะครับ โดยใช้อิเล็กทรอนิกส์เก่านะเพื่อนครับ ก็เพื่อนคนไหนที่จะส่งซ่อมมาช่างเอกนะครับ ก็ส่งกล้องมาก็ส่ง adapter มาด้วยครับ ไม่งั้นมันจะยากนะครับ เพราะว่า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างมันเฉพาะนะครับ มันไม่ได้มีทั่วไปนะครับ อย่างของท่านนี้นะครับนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เห็นไหมเป็นพอร์ต Type C นะครับ Type C ก็จริง ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาหัวปลั๊กโทรศัพท์มาเสียบแล้วมันจะใช้ได้นะครับ Type C แต่พอมาดูสเปค เห็นไหมครับ Input 12 โวลต์เลยนะครับมันเป็น Type C 12 โวลต์นะจะไปหาที่ไหนเดี๋ยวนะครับ มันก็เกิดประเด็นขึ้นมาก็ต้องมาโมขึ้นมากว่าจะซ่อมได้นะครับ มันก็จะช้าไปหน่อยนะครับมาดูครับแนวทางในการ ทำ adapter จาก 21 โวลต์นะครับ ให้เหลือ 5 โวลต์ 5 โวลต์ 6 โวลต์น่าจะรับได้นะครับเกินนี้ IC จะรับไม่ได้นะครับ เอามาดูนะครับช่างเอกก็จะ หา ชัวตัว Zener diode นะครับนี่ครับ พวก Zener diode ต่างๆนะมันครับ เพื่อที่จะ มาดูว่าตัวไหนมัน 5 โวลต์นะครับ ตัวไหน 5 โวลต์เราไม่รู้หรอกครับ ถึงจะมีมิเตอร์ดิจิตอลแบบนี้นะครับปรับไป DC 20 โวลต์นะครับ นี่ครับเอามาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ครับนี่ครับไดโอด ดูนะครับต้องปรับไปที่ย่านวัดไดโอดครับ วัดโวลต์วัดไม่ขึ้นอยู่แล้วครับไดโอดนะครับ เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้สลับด้าน มันไม่ขึ้น อันนี้คือดีนะเพื่อนครับ <coughs> เราวัดได้แค่ดีเสีย แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าตัวไหนมันต้อง เป็นกี่โวลต์นะเพื่อนครับ เราไม่รู้เลยครับตัวนี้เสียนะครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็เลย เกิด ประเด็นขึ้นมาว่าจะต้องเปลี่ยน adapter จาก 21 โวลต์เป็น 5 โวลต์โดยใช้ Zener Diode นะครับ วิธีเช็ค จะเอาอะไรบ้างนะครับ ต้องการแค่ 2 อย่างแค่นั้นเองครับ หาค่า R นะครับ ค่า R ก็เอาจากแถวๆนี้นะครับ R นี่ก็ได้ครับ R สัก 1K 1K ก็น้ำตาลดำแดงว่าตรงนี้ตรงพอดีเลยครับ เพื่อนครับแม่หยิบ ตรงเป๊ะแล้วมันยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ ประเด็นคือมันยังใช้ได้อยู่ไหมมันมี รอยไหม้รอยอะไรนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนครับ ดูที่ยังใช้ได้ไหม R 1K นะครับ 1K โอห์มนะครับ 974 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ช่างเอกจะถอดค่า R มาก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ค่า R นะครับ ในการทำนะครับ ทำมีแค่ 2 อย่างนะครับเพื่อนครับ ใช้แค่ค่า R ตัวนี้แล้วก็กระแสไฟนะเพื่อนครับ สามารถลดแรงดันไฟทุกกระแสไฟได้นะครับ ใครที่จะทำแล้วก็ต้องการที่จะไปลดแรงดันไฟไม่ว่าจะเป็น 3 โวลต์ 5 โวลต์ 6 โวลต์ อะไรก็แล้วแต่ครับ จนถึง 12 โวลต์อะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ Zener Diode แล้วก็ค่า R มีแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะครับ นี่กันเพื่อนครับ ตอนนี้ช่างเอกก็ ถอดออกมาเรียบร้อยนะเพื่อนครับ ค่า R ก็คือถอดออกมาจากตัวนี้นะเพื่อนครับ ทุกอย่างก็คือถอดออกมานะครับ นี่ครับ จริงๆยังถอดไม่หมดนะครับเพื่อนครับ ก็สุ่มออกมานะครับนะครับ ก็จะสุ่มในส่วนของ Zener Diode ที่เป็นส่วนของ Output นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นส่วนของ Output เพื่อนก็ดูนะครับ ดู C เป็นหลักนะ แต่ว่า C ของส่วน Output เนี่ยช่างเอกก็ออกไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่า C ตัวนี้นะครับ C ตัวนี้เป็น C 400 โวลต์ แสดงว่าฝั่งเนี้ยต้องเป็นทางไฟบ้านเข้านะครับ เวลาเราจะเอา Zener Diode แล้วก็ เอาฝั่ง Output โดยส่วนมาก Zener Diode ก็จะอยู่ฝั่ง Output นะครับ แล้วแต่ลายวงจรนะครับ แต่บอร์ดเล็กๆของช่างเอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะขึ้นอยู่ฝั่งนี้นะนี่ที่ช่างเอกถอดออกไปนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะได้เยอะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหม มันก็จะลำบากแล้วเพราะเราไม่รู้ว่ามันกี่โวลต์นะครับทีนี้ Zener Diode นี่คือเป็นตัวกำจัดเป็นตัวกำหนดโวลต์นะครับ เพื่อนจะสังเกตว่า ในบอร์ดถูกๆที่ซื้อกันตามเน็ตชื่อดังเขานั้นเพื่อนครับ บอร์ดนี้คือบล็อกเดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วเขาก็ ในส่วนของ output มันคือต่างกันแค่ Zener Diode นะครับ เวลาเขาผลิตมันก็จะผลิตแบบแพผลิตแบบนี้ออกมาหมดนะครับเพื่อนครับ ผลิตแบบนี้ออกมาหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ 2 โวลต์ 3 โวลต์จนถึงสมมติว่าเขาโรงงานนี้ผลิตถึง 12 โวลต์นะครับเขาผลิตบอร์ดแบบนี้ออกมาหมดเลยนะครับ 12 โวลต์เป็นบอร์ดถูกๆนะของพวกงานจีนที่ซื้อกันมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ทีนี้เวลา output ที่ออกมันก็คือใส่ตัว Zener Diode นะครับเพื่อนครับ นะครับ สมมติว่า C ตัวนี้เป็น C อยู่ที่12 โวลต์ถูกต้องไหมครับสมมติว่า C 12 โวลต์ตัวนี้ก็น่าจะ ก็อาจจะใช้อยู่ที่ประมาณสัก 25 โวลต์สมมตินะครับ C อาจจะเผื่อหน่อยก็ได้แล้วแต่นะครับ C บางรุ่นก็อาจจะ 32 แล้วแต่โดยส่วนมากก็จะใส่ต่ำอยู่แล้วนะครับของงานจีนที่ซื้อกัน adapter ที่ซื้อกันถูกๆนะครับ สมมติช่างเอกกำหนดนะสมมติกำหนดนะครับ C ตัวนี้ 12 โวลต์นะสมมติ C 12 โวลต์นะครับ แสดงว่า Zener Diode เราจะต้องใส่ไม่เกิน 12 โวลต์ นะครับ เพราะว่า C ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมแรงดันไฟนะที่ขาออกนะเพื่อนครับดูไฟขาออกเป็นหลักนะครับ แล้วบางคนบอกว่า ตัวที่ช่างเอกจะมาเปลี่ยนเนี่ยที่จะมาแปลงเนี่ยครับแปลงจาก 21 โวลต์นี่แสดงว่า C เขาเนี่ย C ตัวนี้น่าจะประมาณ 32 โวลต์นะครับ C ของ line output ฉะนั้น Zener Diode อะไรก็แล้วแต่ครับห้ามเกิน C นะครับ เวลาเราจะเอาไปใช้งานจริงนะ 32 โวลต์ใส่ต่ำลงไปได้หมดครับ Zener Diode ใส่ต่ำลงไปได้หมดนะครับ อ่ะงั้นเรามาทดลองเลยนะเพื่อนครับ ก็จะทดลองเป็นแบบมัลติมิเตอร์ให้เพื่อนดูเลยครับ ก็จะเป็นการ ตรวจเช็ค Zener Diode ไปในตัว แล้วก็นำ Zener Diode ตัวนี้เอาไปใช้งานนะครับ เพื่อนก็ ประยุกต์เอานะครับ ประยุกต์เอานะครับ ง่ายนะครับ บางท่านก็มีหลายท่านถามมาว่า อยากจะใช้ adapter แบบนี้ไปใช้กับพวก อุปกรณ์ที่มันกินไฟต่ำๆอย่าง 2 โวลต์ 3 โวลต์ โวลต์กว่าๆอะไรก็ดูเอาครับ ก็ Zener Diode ก็ทำได้นะครับ เป็นโวลต์ต่ำๆนะครับ อ้าว อันดับแรกนะครับ ผมก็จะวัดในเรื่องของ ไฟ อันนี้คือค่า R นะครับ ค่า R 21 โวลต์ใช้ค่า R 1K โอห์มนะครับเพื่อนครับ จะวัดไฟก่อนครับ ว่า 21 โวลต์จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เราจะใช้ 21 โวลต์ เพื่อนจะใช้กี่โวลต์ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนครับ นี่ครับ 21.9 นะครับ เห็นไหมครับ เสียบกล้องนี่พังแน่นอนครับ ทีนี้ แนวทางในการ ตรวจเช็ค Zener Diode ก็ให้ทำอย่างนี้นะเพื่อนครับ ผมจะใช้สายปากคีบนะครับ 2 เส้นนะครับ แบบนี้นะครับ ให้สี ขาว เป็นฝั่งขั้วลบนะครับ แบบนี้นะครับ สีเขียวเป็นฝั่งขั้วบวกนะครับ อันนี้คือเสร็จนะครับ ในส่วนของ การที่เราจะป้อนแรงดันไฟนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขียวบวก ขาวลบนะครับ เราจะใช้ค่า R เป็นหลักนั่นเพื่อนครับ ค่า R ให้ไว้ที่ขั้วบวกแบบนี้นะครับ นี่ครับ ค่า R นะครับ ไว้ที่ขั้วบวกนะครับ Zener Diode นะครับ ดูนะครับเพื่อนครับเอาตัวใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะมองไม่เห็นนะ พอมีตัวใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับแบบนี้นั่นเพื่อนครับเห็นไอ้ดำๆนั่นไหมดำๆเป็นบวก แค่นั้นเองครับไม่ต้องมาตรฐานอิเล็กทรอนิกส์อะไรนะเพื่อนจำบวกอย่างเดียวนะ ทำตามช่างเอก เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็มาถ้าเกิดเราไปใช้งานจริงมันต้องบัดกรีแบบนี้นะเพื่อนครับ บัดกรีแบบนี้นะครับ ทีนี้ ช่างเอกจะดูแล้วนะครับตอนนี้ช่างเอกปรับมาที่เอา DC 20 โวลต์แล้วกันครับ DC 20 โวลต์เอา20เอา200 โวลต์ก็ได้ครับยังไงก็ขึ้นนะครับ เอาขั้วบวกตรงนี้นะเราก็จับที่ มิเตอร์จับที่ขั้วบวกตรงจุดนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาจิ้มนะครับที่สายมิเตอร์เลยเดี๋ยวนะ ขั้วลบมันจะต้อง จิ้มมิเตอร์ขั้วลบจะต้องจิ้มอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแบบนี้นะ ขั้วบวก ก็อยู่ข้าง R ขานี้นะครับขานี้นะครับ ขานี้นะครับจะสังเกตว่าเป็น21โวลต์อยู่นะ เป็น21โวลต์อยู่นะ เราจะเอา ซีเนอร์ไดโอดมาแตะนะครับที่ค่า R ปั๊บ ก็เห็นไหม แตะแล้วนะ มาดูที่มิเตอร์ด้วยนะ ปั๊บ ตัวนี้มันประมาณ10โวลต์นะครับเป็นโวลต์ลอยก็คาดว่าซีเนอร์ไดโอดตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ9โวลต์นะครับท่านครับ เป็นซีเนอร์ไดโอด9โวลต์นะครับ นี่ครับ สมมติว่าเราจะเอา adapter ตัวนี้ไปใช้9โวลต์ก็ใช้ได้เลยครับเพราะว่าค่า C output เขา ประมาณ32โวลต์ก็คือโอเคอยู่แล้วนะครับก็ใช้งานได้นะครับแต่ทีนี้เราต้องเพิ่ม R ตัวนี้นะเพิ่ม R ตัวนี้ให้มันเยอะวัตต์สูงหน่อยครับใช้ตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ แค่นั้นเองครับเห็นไหมอันนี้คือเป็น9โวลต์ก็ไม่ใช้กับอุปกรณ์9โวลต์แต่ช่างเอกจะเอาไปซ่อม5โวลต์ได้ไหมล่ะมันก็ไม่ได้นะ9โวลต์นะครับ จำไว้นะ9โวลต์แล้วตรงนี้ ช่างเอกจะได้ไม่ต้องวัดใหม่นะครับ ทีนี้ก็มาหนีบตัวต่อไปนะครับ นี่นะครับ หนีบตัวต่อไปแล้วใช่ไหมออกมานะครับ ก็โดเข้าไปหากันเหมือนกันเหมือนเดิมครับ ตัวนี้แตะไว้เหมือนเดิมครับ21โวลต์แตะมาซีเนอร์ตัวนี้จะเท่าไหร่ โอ้มันไม่ค่อยแน่นนะเพื่อนครับ หนีบไม่ค่อยแน่น ต้องใช้มือช่วย ซีเนอร์ไดโอดตัวนี้ 11.3 นะครับ 11.3 นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นซีเนอร์ไดโอดที่ประมาณ12ไม่12ก็9นะครับ ตัวนี้นะครับแต่ว่าค่าเขา ผิดเพี้ยนไปนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้นะครับ เอาตัวต่อไปนะเพื่อนครับ โอ้ยเนี่ยมันลำบากเนี่ยนะเวลาเราซื้อมามันก็จะง่ายนะเพื่อนครับเขาสมมติว่าเราซื้อ5โวลต์อย่างเงี้ย เขาก็จะพิมพ์เป็น5โวลต์ให้เรา แต่เราจะมาอ่านที่ตัวนี้มันจะลำบากมากครับเพื่อนครับ ต้องใช้กล้องที่มัน ซูมจริงๆนะครับถึงจะรู้ตัวเลขนะครับเอาดูต่อไปนะเพื่อนครับเอามิเตอร์ผม จะมีว่าเราเนี่ย มาวัดหน้างานแล้วนะนี่เพื่อนครับไม่ได้เตรียมเลย โอ้เห็นเล็กๆตัวนี้ 21.8 มันจริงวะล่ะหรือว่ามันไม่ผ่าน ซีเนอร์ไดโอดเลยนะครับ นะฮะแตะแล้วครับ อันนี้ไม่แตะนะครับ ไม่แตะอยู่ที่ 21.6 นะครับแตะ 21.9 เดี๋ยวนะครับ เรามาเช็คดีเสียนิดนึงนะครับเพื่อนครับกรณีที่มัน ไม่เปลี่ยนค่านะครับเพื่อนครับ หรือว่าอาจจะค่าเท่ากันก็ได้นะครับ ค่าเท่าเดิมพูดง่ายๆเราก็ใช้มิเตอร์มาวัดนิดนึงครับ ก็เป็นวัดไดโอดธรรมดาครับเพื่อนครับ เป็นวัดไดโอดธรรมดานะครับ วัดดีเสียธรรมดานะครับปรับไปที่ย่านวัดไดโอดนะครับ เพราะว่าช่างเอกก็ไม่ได้เช็คดีเสียนะมาก็วัดเลยนะครับ ถอดมาวัดเลยนะครับ นี่ใช้ได้อยู่นะเพื่อนครับ ใช้ได้อยู่นะ ลองใหม่สินะครับ RR นะครับหรือว่าช่างเอก จับไม่ดี หรือว่าขั้วเขาสกปรก นะครับ นี่ครับเพื่อนครับพอเราถอดออกมาจาก บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์เก่าๆก็ขูดให้มัน ใหม่นิดนึงนะครับ หนีบให้มันแน่นนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่เป็นการทดลองนะเพื่อนครับ แล้วก็จะนำไปใช้จริงในการซ่อมงานนะเพื่อนครับ ลืมปรับไปที่ 20 โวลต์นะครับ เพื่อนดูนะ มิเตอร์ขาบวก เอาไปผสมกันอีกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยววัดใหม่นะครับ ดูนั้นเพื่อนครับเพราะตัวนี้มันมีข้อสงสัยกันอยู่นะครับ อาจจะชุลหุกนิดนึงนะครับ นี่ครับทำไมมันเป็น ปาไปกี่โวลต์แล้วครับตัวนี้ไม่น่าจะตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับเรา ออกไปก่อนครับ ไปก่อนนะตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับเพื่อนครับ เอาตัวต่อไป หนีบไว้นะเพื่อนครับก็ไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆครับเพื่อนครับจนกว่าเราจะเจอ5โวลต์ของช่างเอกที่จะ เอาไปซ่อมงานนะเพื่อนครับ นะครับ ลองสักตัวนะครับแต่หลังจากนั้นช่างเอกก็จะ วัดนอกรอบนะครับ วัดนอกรอบนะครับอันนี้ โอ้เมื่อกี้ลืมแสดงว่ามันเกิน21โวลต์นะเมื่อกี้ไอตัวเมื่อกี้ลืมแสดงว่ามันต้องเกิน21โวลต์นะครับเพราะช่างเอกปรับไปอยู่ที่20ครับ อันนี้ก็ โอ้ลืมไปว่ามันต้องมาตรงนี้11โวลต์แสดงว่าน่าจะเป็นตัวเก่า เพราะเมื่อกี้มันกิ้งไปผสมกันนะครับ กิ่งไม่ผสมกันโอเคเดี๋ยวช่างเอกวัดนอกรอบมาเพื่อจะหา5โวลต์นะครับ ตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับช่างเอกก็เจอแล้วนะครับเพื่อนครับนะครับ เจอแล้วนะครับเพื่อนครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนครับ นะครับ แม่นะครับ ตัวสุดท้ายพอดีเลยนะครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ 5.6 โวลต์นะครับนี่ครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับเพื่อนครับ ทีนี้ก็ง่ายเลยแล้วครับทีนี้ครับเพื่อนครับ เมื่อเราเจอ ว่าตัวนี้ใช่นะครับเพื่อนครับมันก็จะเป็นลักษณะครับแนวทางการใช้นะครับเอาขั้วบวกของ เอาสีดำๆนะครับเพื่อนครับตัวนี้ครับเพื่อนครับหมุนใส่กันเลยครับ นะครับ แบบนี้นะเพื่อนครับ ในการนำไปใช้งานนะครับ กล้องของช่างเอกมันเป็นขั้วเล็กๆแบบนี้นั้นเพื่อนครับ นี่ครับ5โวลต์นะครับเพื่อนครับ แต่เรามี adapter 21 โวลต์ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ สีดำนี่คือขั้วลบนะช่างเอกก็ต่อตรงนี้ไปนะครับขั้วบวกก็คือออกจากตรงนี้นะครับตรงนี้คือไฟเข้านะครับขั้วลบแล้วก็ไฟเข้าขั้วบวกนะครับ เราก็หนีบไปนะครับ พอเราใช้แค่ชั่วคราวกันนะครับอันนี้คือ ขั้วบวกนะครับสีเขียวที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อันนี้คือขั้วลบนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เราก็วางไว้นะครับ เอาไว้ข้างนอกเลยครับ มาดูปลายทางนะครับ ที่เราจะไปเสียบกล้องนะครับเพื่อนครับ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นกล้องที่ช่างเอกจะซ่อมก็ไม่ใช่ว่าช่างเอกจะเสียบเลยนะครับ ต้องตรวจเช็ควงจรก่อนครับว่ามันช็อตหรือว่าอะไรหรือเปล่าครับ เอามาดูที่ ตัวชิ้นงานนะครับ ที่ช่างเอกเอาตะกั่วเสียบนี่คือขั้วบวกนะครับ ปรับผิดนะครับ นี่นะครับ นี่คือบวกนะครับและนี่คือลบนะครับมองเห็นมิเตอร์ไหมนะครับ นี่ครับเป็นโวลต์ลอยอยู่ที่ประมาณ 5.6 โวลต์นะครับเพื่อนครับนี่นะครับเห็นไหม ทีนี้เราก็เอาไปใช้งานซ่อมงานชั่วคราวได้นะครับเพื่อที่จะ built in เข้า adapter เลยก็ ให้เปลี่ยนค่า R นิดนึงนะครับ R 1K นั่นแหละครับสำหรับ 21 โวลต์แต่ว่าต้องวัตต์สูงนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการซ่อมงานนะครับ ของกล้อง Wi-Fi นะครับเหมือนกับที่ใช้ adapter 5 โวลต์นะครับ ไอตัวนี้ช่างเอกก็หาอยู่พอดีเลยนะครับตัวนี้ที่เป็น 9 โวลต์นะครับก็จะเอาไว้ชาร์จ ลำโพง bluetooth นะครับที่ใช้ 9 โวลต์พอดีเลยนะ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ สำหรับงานซ่อมกล้อง Wi-Fi แล้วก็กล้องติดรถยนต์นะของยี่ห้อเบนซ์นะครับ เพื่อนก็กดติดตามช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องของเอกสารพัดจุดๆนะทาง YouTube แล้วก็ช่องของเอกสวิตนะครับ งานเพจ Facebook ก็เป็นงานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าและ DIY นะครับ ใครๆที่ส่งซ่อมก็เข้าไปที่คอมเมนต์ของช่างเอกครับปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นแค่แนวทางในการ ทำกระแสไฟนะครับเปลี่ยนแปลงกระแสไฟใช้ในการซ่อมงานครับผมขอบคุณครับ